อ้าวชแวบนั่น ครับ ได้แล้วครับสวยๆครับนี่ครับ ดูใบสุดท้ายกันครับจะได้ลุ้นไหมครับ นี่ครับ น้ำลงครับลอบโผล่มาแล้วครับ ต้องขยับลอบลงเลยครับ อ้าวชแวบนั่น ครับ ได้แล้วครับสวยๆครับนี่ครับ ประมาณ6 ขีดครับเนี่ยครับไซส์นี้ครับ นี่ครับ3 ใบครับ นานๆจะติดให้เราสักทีครับ นี่ นี่ครับ เรียบร้อย สวยๆครับ ประมาณ6 ขีดครับ น้ำมันแห้งครับปลาโตไม่ทันก็เต็มที่ก็ขาดนานขนาดนี้แล้วครับเนี่ย นี่ แล้วก็ ดักลอบไว้เหมือนเดิมครับ เรามาดักไว้เหมือนเดิมครับ ขยับลงน้ำหน่อย นี่ แปะไว้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับง่ายๆครับ โอเคครับ นี่ผลงานให้ดูอีกครั้งครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับผม